แบบฝึกหัดนะจ๊ะ เรามาต่อกันค่ะ ข้อใดกล่าวถึงอิทธิพลอารยธรรมอินเดียนะจ๊ะ เป็นของอินเดียนะ เจดีย์ทรงลังกากับศาสนาพุทธ ถูกไหมนี่เป็นของอินเดียแน่นอนจ้ะ ต่อไปค่ะ เออ ครูอยากให้น้องๆนะคะ ลองตอบก่อน ก่อนที่ครูเฉลยนะคะ ลองดูนะว่าน้องๆตอบถูกกี่ข้อ จีนนะคะ การส่งจิ้มกล้องแก่จีนนะคะ ก่อนเริ่มติดต่อค้าขายตรง อ่า ตรงกับเรื่องใด อืม คือการจิ้มกล้องก็คือ อ่า เอาของไปให้เขาอะนะคะ นะ ก็คือระบบบรร อ่า ระบบแบบเครื่องบรรณาการนะคะ นะคะ บรรณาการ อิทธิพลของอารยธรรมจีนนะคะ อะไรเอ่ย การใช้ช้อนส้อมไม่ใช่แน่นอน คือตะวันตกนะคะ การใช้ตะเกียบค่ะนะคะ การใช้ตะเกียบเป็นอิทธิพลของอารยธรรมจีนค่ะ ไปต่อนะคะ ข้อใดจับคู่ผิดนะ เขาถามว่าข้อใดจับคู่ผิดนะ อืม นะคะ คำนะแบบนี้ค่ะ เจดีย์ชเวดากอง เมียนมา อันนี้คือถูกค่ะ วัดพระแก้วไทย อืม ถูกอยู่แล้วนะ ปราสาทนครวัดกัมพูชา ถูกจ้ะ บุโรพุทโธอินเดียไม่ผิดนะคะ บุโรพุทโธอยู่ที่อินโดนีเซียค่ะ ตอบข้อสีแดงนั่นเองจ้ะ ชาติใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับอารยะ เอ่อ ได้รับอารยธรรมจีนมากที่สุดค่ะ นะ ครูใบ้นะ เขาอะเคยตกเป็นเมืองขึ้นของจีนยาวนานมากเลยนะคะ ประเทศอะไรเอ่ย น้องๆตอบได้ไหม มีเวียดนาม มีเวียดนาม ลาว เมียนมา กัมพูชา ชาติใดกันนะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมจีนมากที่สุด คำตอบคือ เวียดนามนั่นเองค่ะ ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะคะ คำตอบคืออินเดียค่ะ แต่ถ้าเป็นจีนนั้นให้ตอบเป็นศาสนาพุทธนิกายมหายานนะจ๊ะ ต่อไปจากข้อใดนะ ข้อใดเป็นอารยธรรมต่างชาติด้านอาหารการกินทั้งหมดเลย เป็นของต่างชาตินั่นที่คือชาติตะวันตกนั่นเองค่ะ ข้าวหมกไก่ต้มยำกุ้ง อันนี้ต้มยำกุ้งคือไทย ไม่ใช่แล้วเนาะ ต่อไปค่ะ ก๋วยเตี๋ยวปาท่องโก๋นะ อันนี้คือของจีนหรือเปล่า หืม แฮมเบอร์เกอร์ สเต็ก แน่นอนค่ะ เป็นอารยธรรมต่างชาติคือทางด้านตะวันตกนั่นเองนะ ต่อไปค่ะ ข้อใดไม่ใช่อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียที่พบในจะที่พบในไทยนะคะ อ่า เอาใหม่นะ ข้อใดไม่ใช่อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียที่พบในไทยนะคะ สรุปก็คือไม่ใช่ของอารยธรรมอินเดียนั่นแหละ อืม การไหว้พระจันทร์ ไหว้บรรพบุรุษ อันนี้เป็นของ อารยธรรม จีนค่ะ นะ อารยธรรมอินเดียเนี่ยที่พบในไทยนะคะ ก็คือการนับถือพระตรีมูรติวัดแขก พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ อันนี้ก็ใช่นะคะ การตั้งศาลพระภูมินะคะ ก็ใช่ อันนี้ถือว่าเป็นอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียทั้งนั้นเลย ยกเว้นการไหว้พระจันทร์ไหว้บรรพบุรุษนั้นไม่ใช่ของ อารยธรรมอินเดียแต่เป็นของจีนนะจ๊ะ อ่า ข้อ เอิ่ม ทุกข้อ ทุกข้อเป็นอิทธิพลของอารยธรรมต่างชาติด้านการรับประทานอาหารยกเว้น ข้อใด ไม่ใช่ของต่างชาตินะ ไม่ใช่ของต่างชาตินะ ครูใบ้เป็นของไทย พิซซ่าโดนัทเค้กต่างชาติ ซูชิซาซามิ อ่า ราเมนต่างชาติ สเต็กเนื้อวัววาเกียว บิมพิมบับก็ต่างชาติ และน้ำพริกปลาทูขนมต้ม อันนี้เป็นของไทยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ข้อใดไม่ใช่ข้อดีของการรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ปรับใช้ อันไหนไม่ใช่ข้อดี เออ อันไหนไม่ใช่ข้อดีนะ ส่งเสริมการขยายตัวของชุมชน รัฐช่วยเหลือดูแลประชาชนได้เร็วขึ้น อันเนี้ยทำให้เราสะดวกรวดเร็วในการสื่อสารนะคะ ช่วยให้การติดต่อสื่อสารระหว่างกันสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น อ่ะถูกอีก นะ ต่อไปค่ะ ส่งเสริมการก่ออาชญากรรมให้เพิ่มมากขึ้น อ่า อันนี้ไม่ใช่ข้อดีแล้ว ถูกปะ นะ พวกการแฮกเกอร์อะไรเงี้ยนะ ถือว่าไม่ใช่ข้อดีแล้วนะคะ การส่งเสริมการ ก่ออาชญากรรมให้เพิ่มมากขึ้น อันนี้คือผิดนั่นเอง เออ ไม่ใช่ดิ คือไม่ใช่ <laughs> คือข้อที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้อดีค่ะ ตอบข้อสีเขียวนะ ข้อนี้นะ ต่อไปค่ะ การรับเอาความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ทำให้เกิดแนวคิดเรื่องกษัตริย์เป็น นะคะ พราหมณ์ฮินดู มีแนวคิดว่ากษัตริย์เป็นอะไรคะ เป็นสมมติเทพ ข้าวหมกไก่แกงมัสมั่นอาหารที่มีเครื่องเทศ อ่า น้องๆรู้ไหมว่ามาจากอารยธรรมใด ข้าวหมกไก่แกงมัสมั่นค่ะ มาจากอินเดีย นะจ๊ะ อ่า ต่อไปค่ะ นะ เอ่อ ข้อใดเป็นอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียที่ใกล้กับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน น้องๆทราบไหม คือ วัดพระศรีมหาอุมาเทวีนั่นเองค่ะ ต่อไปจากภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ ภาษาบาลีสันสกฤตนั้นเป็นอารยธรรมอะไรเอ่ย มีจีนกับอินเดีย คำตอบคือภาษาบาลีสันสกฤตนั้นมาจากอินเดียค่ะ ข้อใดเป็นคำจีนที่พบในไทยทุกคำ เอ๊ะ ก็คือเขาต้องการถามเราว่าเป็นอารยธรรมจีน เป็นภาษาจีน นะคำตอบคือ ซาลาเปาใช่ แต่สวรรค์ไม่ใช่นะคะ ผิดข้อนี้นะ คะน้ากงสี วิตามินไม่ใช่จ้า มะพร้าวสวรรค์เก้าอี้อุ้ยมะพร้าวนี่ก็ไม่ใช่แล้วเนาะ โจ๊กเก๊กฮวยเท่าแก่นี่แหละคือคำจีนทุกคำเลยจ้า ต่อไปค่ะ การรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาใช้ โดยไม่ไตร่ตรองให้ดี และรอบคอบให้ดีก่อน จะเผลอเป็นอย่างไร จะส่งผลให้เราเป็นอย่างไร ไม่ใช่เผลอสิ <laughs> จะส่งผลให้เราเป็นแบบไหนกันนะ ถ้าเราไม่ไตร่ตรองซะก่อนล่ะ ทำให้เป็นไร คนไทยหลงลืมวัฒนธรรมไทย โดยทันที ทำให้คนไทยเราเป็นคนไทยนี่แหละ หลงลืมวัฒนธรรมของตัวเองไปซะอย่างนั้น ตอบสีเหลืองนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุดเลย อ่า นะ เรามาดูกันนะคะ วัฒนธรรมต่างชาตินะแน่นอนน้องๆทุกคนคะ มีทั้งที่ดีและ เออ มันมีทั้งที่ดีและส่วนที่ไม่ดีนะจ๊ะ ตอบข้อสีเขียวนะ นี่ วัฒนธรรมต่างชาติ มีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดีนะคะ ต่อไปค่ะ ทองหยิบทองหยอด อืม เป็นอิทธิพลด้านอาหารของอะไร อารยอารยธรรมไทย อินเดีย ต่างชาติ หรือว่าจีน ทองหยิบทองหยอด คำตอบคือของ ต่างชาติ ชาติตะวันตกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำห่วงโห แม่น้ำแยงซีเกียง นะคะ จากตรงนี้คืออารยธรรม อะไร จีน อินเดีย หรือไทย อารยธรรม บริเวณลุ่มแม่น้ำหวงโห แม่น้ำแยงซีเกียง คำตอบคือ จีนนั่นเองนะ และ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ระหว่างจีนกับอินเดีย คำตอบคือ อินเดียนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ครูขอจบเพียง